Think I can fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride. I see $1 billion.
สวัสดีค่ะคุณเติ้
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ล
ะ สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นผู้ชายทำไมพูดค้าล่ะคะ
<laughs> ก็ inner เยอะอะค่ะ <laughs> วันนี้
วันนี้เรียกได้ว่าตอนนี้แบรนด์เครื่องประดับครีเอทีฟแล้วก็วาไรตี้มากๆ ก็ต้องหนีไม่พ้น
77
ขอบคุณ
และไม่เพียงแต่ 77 นางยังมี 77 Atelier คือเป็นแบบ
Atelier
fine jewelry ขึ้นมา
ก็คือจะเป็นในผู้หญิงในอีกวันหนึ่งที่อยากจะได้ความแบบหรูหราหรือความที่จะปกติ 77 เราจะมีความเป็น character ที่ดูสนุกสนุกซนๆแต่ Atelier ก็จะมีความเป็นผู้หญิงที่ดูสวยสง่ามากขึ้นเป็นอีก look หนึ่งที่คุณลูกค้าของเราเนี่ยรู้สึกว่าเคยขาดหายไปจาก
อ่าฮะ อ่า
77 ที่เคยมีก็จะมาเจอที่
อ่า
Atelier
ไม่ใช่เพียงแต่เสื้อผ้าเท่านั้นใช่ไหมเธอไม่มีแต่เสื้อผ้านะจ๊ะที่จะมีแบบ Cruise Holiday Resort
แหมก็แน่นอนคือคนเราไม่ได้แบบใส่แต่เสื้อผ้าถูกไหมมันก็ต้องมีอ
เครื่องประดับของ ถูก
c เซสซอรี่กระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับ
ซึ่งน่าสนใจมากอย่างหนึ่งคือว่า เสื้อผ้ารีสอร์ททำมาเพื่อเบาสบาย แต่อยากจะรู้ว่าแนวคิดของ 77 การทำคอลเลกชันนี้เติ้ลเรียกว่า
อันนี้ของเราจะเรียกว่า pre spring
Pre Spring
ใช่ เพราะเราอยากจะให้คนรู้สึกว่าก่อนที่มันจะเข้าสู่ Spring Summer เนี่ยให้รู้กันไปเลยว่าชีวิตเนี่ยมันจะเริ่มสดใสขึ้น เพราะเราก็เลยตอกย้ำคำว่า
อ่า
pre spring มากกว่าที่ปกติเราจะใช้ cruise กันแต่ Seven จะเรียกว่า pre spring collection
อ่าฮะ ไอคอลเลกชันที่เป็น Pre Spring เนี่ย มันคือยังไง
คือจริงๆ แล้วคอลเลกชันนี้เขาชื่อว่า Wonder Woman in History เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าจริงๆ แล้วในช่วงที่เป็น season ระหว่างเนี้ยก่อนที่จะขึ้น Spring Summer เนี่ยก็ยังจะเป็นช่วงที่คนยังเดินทางท่องเที่ยวอยู่
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าในการที่ คนเราเนี่ยไปท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อาจจะมีเสื้อผ้าที่อาจจะอยู่ในจังหวะที่มันเป็นลำลอง หรืออะไรที่ค่อนข้างจะใส่สบายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าสิ่งนี้แหละคือจะเป็น season ของจิวเวลรี่เพราะฉะนั้นจิวเวลรี่ในคอลเลกชันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหวือหวาแล้วก็พิเศษมากๆ แล้วก็ในคอลเลกชันนี้ก็ยังพิเศษไปกว่านั้น เพราะว่าเราได้ทำสิ่งที่เหนือความคาดหมายคือเราก็เริ่มที่จะมี เป็นตัวแจ็คเก็ตออกมาด้วย
นี่ที่อยู่ข้างหลังพวกเรานี้
ก็คือเธอจะกินรวบหมด เรียกว่าอย่างนั้น
<laughs> คือจริงๆแล้วเรามองว่าสำหรับเราที่เราทำกับแจ็คเก็ตเพราะเรามีความรู้สึกว่า ในลักษณะของคนทำเครื่องประดับเนี่ยเรารู้สึกว่าเสื้อตัวนอกเนี่ยก็ยังเหมือนกับเป็น accessory เสริม
อ่าฮะ
ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะสอดคล้องกับแบรนด์ของเรา
แต่เมื่อกี้ดิฉันแอบสัมผัสเสื้อคุณเติ้ลแล้วมีข้อสงสัยว่า pre-spring หรือเงี้ย เขาให้รีสอร์ทเขาเบาลงเบาลงแต่ของคุณเติ้ล
หนัก
เออหนัก
จริงๆถามว่าหนักไหมเราเรียกว่าเราไม่หนักดีกว่าเพราะว่าสิ่งที่เราทำออกมาเนี่ยเพราะเราเอาไว้ให้ใส่กับของที่เบามากๆ
อ่าฮะอ่า
คือพี่เติ้ลคิดอย่างนี้ไงพอเสื้อมันเบาแล้ว
ใช่เราคิดในมุมกลับใช่
อ่า
เครื่องประดับก็เลยต้องหนัก
ใช
พอรีส่อร์ททุกคนก็จะเลือกทำออกมาจากในลุคที่เบาที่เบาที่เบาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เติมความเบาได้
ใช่ ก็คือความหนักนั่นเอง
You're mine, you're all mine. And baby, we can make it this time. You're so fine, you're so fine.
แล้ว summer ล่ะ summer
Summer ของเราก็จะเป็นคอลเลกชันที่ตอนนี้คอลเลกชันนี้ Pre-Spring คนก็จะรู้สึกว่า จะเห็นเครื่องประดับที่มีความเป็นสีสันมีความเป็นโครเมียมเพราะว่ายังอยู่ในช่วงของการที่คนยังไปเดินทางคนยังไปท่องเที่ยวยังไปปาร์ตี้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องประดับของเราก็จะมีความแบบว่า sparkle ค่อนข้างเยอะในขณะที่ summer เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่จริงๆแล้วเราจะเบรกลงมาเพราะเราก็เชื่อว่าทุกคนใน season ที่เป็น spring summer เนี่ยก็จะทำเสื้อออกมาอย่างเต็มที่มากเซเว่นที่จะทำในทางกลับกันเพื่อจะให้สอดคล้องเพราะเราการที่เราเป็น accessory designer หรือเป็น jewelry เนี่ยเราต้องมองด้วยว่าจริงๆแล้วเสื้อผ้าของคนในแต่ละ season เขา
เสื้อผ้าเขามายังไง
อ่าฮะ
มายังไงและสิ่งที่เราจะไป contrast กับเสื้อผ้าหรือไปเสริมให้ทุกอย่างมันดูดีเนี่ย
ไปเติมเต็มมันใช่ไหมคะ
มันก็จะต้องมีในลักษณะที่ไม่ขัดแย้งก็กลมกลืนแต่เราก็จะเลือกในการที่จะทำให้มันขัดแย้ง เป็นมารีองโตเนตใช่กับพระเจ้าหลุยใช่คือจิวเวลรี่ตัวเนี้ย อันนี้จะเราเน้นถึงเรื่องของการเดินทาง inspiration ก็จะมาจากอันนี้ก็จะมาสถานที่ท่องเที่ยวคุ้นเคยนะเป็นแวร์ซายนะก็จะมีต่างหูเป็นมารีองโตเนตกับพระเจ้าหลุยน่ารักน่ารัก
อ่าฮะ อันนี้เป็นเพราะ
นะคะ
เติ้ลได้ inspiration จากตอนที่แบบไปปารีสไปแฟร์ไปอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ คือช่วงนี้เนี่ยเราทำงานกับ international market ค่อนข้างเยอะแล้วเราก็เริ่มมีจิวเวลรี่ของเราไปอยู่ในประเทศต่างๆเยอะเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าการที่เราทำจิวเวลรี่เนี่ยเราไม่ได้มอง scope แค่ลูกค้าที่เป็นลูกค้าใน local ละเราก็เริ่มมองถึงอะไรที่มีความเป็นสากลมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย inspiration ก็จะค่อนข้างไปแบบ กว้างๆแต่ว่าก็ยังมีความป๊อปอยู่คือเห็นแล้วก็ยังเข้าใจง่าย
และที่ทำคอลเลคชันนี้ออกมาเพราะว่าหนึ่งเติ้ลต้องขายเมืองนอกด้วยไหม
ใช่
ใช่ไหมมันเลยต้อง
ใช่
ทำ pre-spring ออกมา
Being born, just being born.
คือไปที่ญี่ปุ่นคือทุกคนแบบ crazy crazy มาก
ก็เริ่มได้
ไปวางที่ไหนบ้างคะของญี่ปุ่น
เออ
ก็ตอนนี้เรามีอยู่ที่อิเซตันค่ะมีอิเซตันที่ญี่ปุ่นก็อยู่ในห้างสรรพสินค้าเขาเลยแล้วก็จริงๆไม่ใช่มีแต่ที่ญี่ปุ่นตอนนี้เรา
ที่ปารีส
ที่ Opening Ceremony ก็มีที่นิวยอร์กก็เริ่มที่จะซื้อของเรา
อ๋อ เออเออเออแน่นอนนะ Opening Ceremony นะ
ใช่
ใช่ที่นิวยอร์กกับที่ลอนดอน
อืม ที่นิวยอร์กกับที่ไหนจ๊ะลอน
ที่ลอนดอนด้วยสองที่
เอ อ
'Cause there isn't meant to be just the one way. Looking at the world
เพราะอะไรเขาถึงชอบความเป็น
คือเรามองว่า มันอาจจะเป็นความ มีความที่มันเป็นความป๊อปอะแต่ยังไงก็ตามเรารู้สึกว่าคนทำจิวเวลรี่ที่มาจากทางเอเชียเนี่ยเขาจะมี character ที่มันจะแตกต่างหน่อยเราก็ว่าลักษณะความต่างของเรานี่แหละมันก็
อืม
ทำให้เขามองเห็น
like a butterfly, just being born.
ไหนๆเราก็
วันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดูแบบ
มีตัวอย่าง
กระจิบกระจ้อย
กระจิบแบบว่าแต่ข้างหลัง ข้างหลังคือเสื้อ
ข้างหลังนี่จะเป็นคอลเลกชันเสื้อ
เดี๋ยวเรา ดูเสื้อ ก่อนเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
Just being born, just being born. No hope, no fear. No hope, no fear. No hope, no fear. Didn't think I would make it here. One way, looking at the world and some say flying's for the birds, but freedom doesn't come from not being afraid. Freedom comes from choice. No hope, no fear. Didn't think I would make it here, make it here. The truest version of me. 'Cause there isn't meant to be just the one way. Looking at the world, some say flying's for the birds. Freedom doesn't come from not being afraid. Freedom is a choice that we have made, and I'm terrified.